สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีต้าร์นิภาพรให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องกีตาร์ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้น้องกีตาร์ยังอยู่ระหว่างการใส่เสียงยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรนะครับผมเลยจะมาอัปเดตยอดวิวสี่เพลงดังของน้องกีตาร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบว่าณตอนนี้แต่ละเพลงมียอดการรับชมอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับและยอดรวมอยู่ที่เท่าไหร่มีเพลงลาถิ่นย่านอดกอดอ้ายบ่ได้ยื้อและลมสาที่วัดถ้ำผาแด่นมาดูกันเลยครับอัปเดตณวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพลงลาถิ่น cover version เพลงแรกของน้องกีตาร์จากค่ายซองเดอร์ปล่อยเพลงไปแล้ว หก เดือนเศษมีผู้เข้าชมทั้งหมด หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย การรับชมเพลงย่านอดกอดอ้ายบ่ได้เพลงใหม่ซิงเกิลแรกของตัวเองจากค่ายซองเดอร์ปล่อยเพลงไปแล้ว สี่ เดือนเศษ Music Cut Down มีผู้เข้าชมทั้งหมด หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบสอง การรับชม Music สตอรี่ มีผู้เข้าชมทั้งหมด หนึ่งล้านห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า การรับชมเพลงยื้อ Cover Version ค่ายซองเดอร์ปล่อยเพลงไปแล้ว สาม เดือนเศษมีผู้เข้าชมทั้งหมด เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า การรับชมและเพลงลมสาที่วัดถ้ำผาแด่นปล่อยเพลงไปแล้ว ห้าสิบหก วันมีผู้เข้าชมทั้งหมด หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบ การรับชมรวมเป็น ห้าล้านแปดแสนแปดหมื่นห้าพันหกร้อยสิบ การรับชมยอดภายในเดือนนี้จะสูงขึ้นประมาณ แปดแสน กว่าการรับชมเลยทีเดียวนะครับและนี่คือยอดวิว สี่ เพลงฮิตล่าสุดของสาวเสียงดีน้องกีต้าร์นิภาพรก็ขอให้ทุกๆเพลงของน้องกีตาร์ดังๆปังๆมียอดผู้เข้าชมสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีต้าร์นิภาพรไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีต้าร์นิภาพรซองเดอร์แกรมมี่โกลด์และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ